Senior Solution Engineer นะครับจาก VMware นะครับ ก็ได้รับเกียรติรับเชิญวันนี้นะฮะที่ได้มาอธิบายเรื่องของ Multi Cloud Networking นะฮะทีนี้ agenda วันนี้ครับก็จะมีทั้งหมดสอง topic นะที่ผมจะพูดกัน แต่ว่าก็จะสัมพันธ์กันนะอยู่ใน step แรกเลยนะฮะก็คือเรื่องของอ่าสี่ขั้นตอนในการเปลี่ยนผ่านนะฮะจากโลกของที่เป็น Legacy Data Center นะครับเป็น Cloud อ่า Multi Cloud Networking นะฮะอย่างที่ท่านทราบกันนะครับว่าในโลกของที่เป็น Public Cloud เนี่ยเราก็มีมากมายหลากหลาย Cloud Provider นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัว VMware Cloud เองนะครับของ เอ ดับเบิลยู เอส Microsoft Azure Google Cloud Ali Cloud ไอ บี เอ็ม หรือแม้กระทั่ง Oracle Cloud นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะพูดนะฮะถึงเรื่องของตัว Multi Cloud Solution นะฮะเราอาจจะต้องคุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องของตัว Modern Networking and Security กันก่อนนะฮะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ VMware เนี่ยทำเกี่ยวกับ Network ด้วยหรือเปล่าทำเกี่ยวกับ Security ด้วยเหรือนะต้องบอกว่าทางฝั่งของ VMware เองนะฮะเราก็มี Solution ที่เกี่ยวกับเรื่องของตัว Software Defined Data Center นะครับเรื่องของ Multi Cloud Networking นะฮะหลากหลาย Product เลยนะครับเริ่มแรกเลยนะฮะที่เป็นเรื่องของตัว Traditional Model ในส่วนที่เป็น Legacy Data Center นะครับเวลาถ้าเกิดว่าทางองค์กรของท่านเนี่ยมีการทำแอปพลิเคชันสร้างแอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นมานะครับทำแอปแอปหนึ่งขึ้นมาเนี่ยบน Data Center เนี่ยก็ต้องแบ่งออกเป็นโซนๆนะฮะอาจจะแบ่งออกเป็น Web App ดี บี นะครับเป็น Legacy Data Center แบบเดิม ทีนี้เนี่ยมันมีการพัฒนาของตัวแอปพลิเคชันเองนะฮะในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยฮะมันไม่ได้ลงอยู่ที่บนตัวเซิร์ฟเวอร์แล้วอาจจะย้ายไปอยู่ตามเรื่องของตัว Hypervisor ตาม วี เอ็ม Microservice Kubernetes หรือว่าอะไรฮะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็น SaaS Service อยู่บนคลาวด์นะฮะอันนี้คือพัฒนาการของแอปพลิเคชัน เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของ Data Center ก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านมีการพัฒนาการเช่นกัน แต่เดิมเนี่ยที่มีแต่ Legacy Data Center ทำไมครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นของตัว Cloud Public Cloud เพิ่มขึ้นมานะฮะ Public Cloud ที่เรารู้จักกันดีนะฮะสามเจ้าใหญ่ๆ ก็อาจจะเป็น เอ ดับเบิลยู เอส Azure Google นะฮะทีนี้เนี่ยพอมี Public Cloud เกิดขึ้น มี On-Prem Data Center เกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คืออะไรฮะ WAN Connection นะฮะก็คือ Multi Cloud Networking ที่จะต้องเข้ามาช่วยเติมเต็มในส่วนนี้นะครับ มันก็ต้องเป็นอินเทอร์เน็ต แล้วก็ Security นะฮะเพื่อเชื่อม Connection ระหว่าง Data Center นอกจาก Data Center นะครับที่มีการพัฒนาแล้ว สิ่งที่พัฒนาล่าสุดคืออะไรครับ ก็คือ branch นะฮะแต่เดิม branch เนี่ยอาจจะอยู่ตามออฟฟิศทั่วไป แต่ณปัจจุบันทำไมครับโควิด สิบเก้า เข้ามาปรับปรุงให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะฮะก็กลายเป็น work from anywhere นะฮะเราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะทีนี้พอทำงานที่ไหนก็ได้ การจะเข้าไปใช้งานบนแอปพลิเคชันที่อยู่บน Cloud Data Center หรือแอปพลิเคชันที่อยู่บน On-Prem Data Center เราจะทำยังไงครับ สิ่งที่ตามมานะฮะก็ต้องมีโซลูชันที่เป็น Multi Cloud Networking and Security เพิ่มเข้ามานะครับอาจจะเป็นในส่วนของ เอส ดี WAN เองนะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัว SASE นะฮะที่จะเพิ่มมาเป็นในส่วนของ WAN Connection ตรงนี้นะครับ อะไรฮะอ่าอันนี้ก็เป็น Modern Networking อะไรที่มัน drive Multi Cloud ให้เร็วยิ่งขึ้นนะมันก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันครับ แต่เดิมแอปพลิเคชันเนี่ยฮะที่เป็น existing app นะฮะส่วนที่เป็นฝั่งของ Network เอง ของทางฝั่ง Infra เอง หรือว่า Application Team เอง สิ่งที่เขาสนใจอะครับคือเรื่องของ Security เรื่องของ Reliability แล้วก็การ Control ในการเข้าถึงแอปพลิเคชันนั้นๆนะฮะแต่ว่าในปัจจุบันนะฮะแอปใหม่ๆที่ มีการ ออกมาณตอนนี้ส่วนใหญ่ทำไมฮะต้องการเรื่องของ time to market ครับ ต้องออกมาให้ไว serve end user ได้ไว อีกอันนึงแอปที่มาใหม่ๆเนี่ยต้องมีเรื่องของอะไรฮะ innovation กับ differentiation ที่แตกต่างจากแอปอื่นๆทั่วไป เพราะว่าพอเราออกแอปมาแล้วทำไมฮะก็จะมีเจ้าอื่นๆฮะออกแอปพลิเคชันตามมาอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยที่เราเจอตอนนี้ฮะก็คือแอปพวกส่งอาหารต่างๆนะฮะที่มีมากมายหลาย vendor เลยที่เอามาทำแต่ทีเนี้ยการที่เขาสร้างแอปแอปหนึ่งขึ้นมาครับเขาต้องมีเรื่องของตัวเซิร์ฟเวอร์นะฮะที่รันแอปพลิเคชันนั้นๆ สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ คือการ deployment ถ้าเกิดว่าเป็น existing data center เป็น legacy data center ทำไมฮะ ก็ต้องมาเตรียมเรื่องของเรื่องของ infrastructure ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเขาไปวางอยู่ที่บน cloud data center มันง่ายกว่าครับ แรกเริ่มอาจจะสเกลด้วยเป็นระดับ medium size ก่อน เมื่อมีผู้ใช้บริการตอบสนองเยอะขึ้น ก็เพิ่ม Infra as Service Scale out ออกไป เพิ่ม workload บน cloud ออกไปนะฮะก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดียิ่งกว่า สรุปแล้วก็คือมันจะเป็น สี่ ขั้นตอนครับว่าผู้ใช้งานเนี่ยคาดหวังอะไรกับ Public Cloud ในตอนนี้ อย่างแรกเลยคือง่ายในการใช้งานครับ เมื่อต้องการขึ้นแอปพลิเคชันใหม่ๆ Networking Security Infra ต้องพร้อมนะฮะ ต้องสามารถ provisioning ได้ในทันทีนะครับ เมื่อ provisioning ได้แล้วสิ่งที่ตามมาเมื่อแอปพลิเคชันนั้นตอบสนองความต้องการของลูกค้านะต้องมีการ scale out ออก ก็คือการทำ auto scaling นะฮะ ต้องสามารถเพิ่ม Infra ได้ ขยาย workload ได้แบบ automatic เพื่อตอบสนองความต้องการในด้านธุรกิจนะครับ ทีนี้ในเรื่องปัจจุบันนะฮะเรามี Public Cloud มากมายหลายเจ้าเลย หรือว่าบางลูกค้าเนี่ยฮะ ก็จะมีสร้าง private cloud ของท่านเองนะฮะหรือว่าเป็น on prem ของท่านอยู่ ซึ่งตรงนี้ครับในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังออยู่ในรูปแบบที่เป็นแบบของใครของมันแต่ละเจ้านะฮะเพราะว่า cloud provider แต่ละเจ้าเนี่ยก็มี infra as a service แยกกัน มี ไอ ที operation เนี่ยแยกกันอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย end user เองก็ต้องการ solution ของ network service ของ security เพื่อทำการเชื่อมต่อกัน ทีนี้ครับ ถ้าเกิดการเชื่อมต่อกันแบบทั่วไปแบบ manual ก็จะส่งผลต่อการทำงานทำไมฮะ traffic ที่วิ่งระหว่าง Cloud Data Center เมื่อมี traffic ใหม่มาก็ต้องมีการ change ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Service Chaining Security ต่างๆ รวมถึงยากในการ troubleshoot อีกต่างหาก ทีนี้เมื่ออเราทำ Multi Cloud เนี่ยเชื่อมกันแล้วนะครับ โดยการย้าย workload ไป Cloud Data Center ใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ฮะผมจะมี สี่ ขั้นตอนนะครับในการ เปลี่ยนจากโลกที่เป็น Legacy Data Center นะครับเป็น Multi Cloud Networking นะครับ อันแรกเลยนะฮะก็คือเรื่องของตัว Multi Cloud Networking Design แล้วก็การ Integration กับ Environment นะฮะการสร้าง Cloud Platform นะฮะการสร้าง Seamless Connect Connection Security Concern การจัดการภายใน Data Center เพื่อให้พร้อมสำหรับการทำ Multi Cloud Solution ส่วนที่สองนะฮะก็เป็นเรื่องส่วนของตัวอองค์ความรู้ของบุคคลนะฮะของทาง ไอ ที Team ทาง Management เพื่อให้พร้อมในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหากับ Environment ใหม่ นั่นก็คือ Cloud Data Center นะครับ ส่วนที่สามนะฮะเมื่อเรามีความพร้อมในการดีไซน์ เรามีความพร้อมในเรื่องของคน ก็คือการ migrate นะครับพวกแอปพลิเคชันและ Workload ที่อยู่บน Legacy Data Center นะครับไปที่ Cloud Data Center ทีนี้การย้ายแอปพลิเคชันนะฮะการย้าย Workload เราไม่สามารถย้ายทุกแอปได้ที่ไปอยู่บน Cloud ด้วยเหตุผลอะไรครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะฮะองค์กร ไอ ที ที่เป็นผู้ให้บริการต่างๆนะฮะเขาจะแบ่งแอปพลิเคชันเนี่ยออกเป็น tier tier นะฮะอาจจะเป็น tier หนึ่ง tier สอง tier สามความสำคัญแต่ละ tier เนี่ยก็จะต่างกันแอปพลิเคชันส่วนใหญ่ที่จะขึ้นไปอยู่บนคลาวด์ก่อน ก็จะเป็น tier ที่เป็นระดับ tier สาม tier สี่ที่ไม่ Impact มากนักเมื่อมีปัญหานะครับเมื่อมัน strong แล้วนะฮะเราก็จะค่อยๆย้ายแอปพลิเคชันที่เป็น tier หนึ่งนะครับที่เป็นพรีเมียมหรือว่าเป็น Gold Tier เนี่ยขึ้นไปอยู่บนคลาวด์ได้นะครับส่วนสุดท้ายเลยครับเมื่อย้ายแอปพลิเคชันย้าย workload เรียบร้อยแล้ว ก็คือเรื่องของอะไรครับทำอย่างไรให้ผู้ใช้งานพึงพอใจนะฮะก็คือการได้ consumption แล้วก็การ operation นั่นเองครับ มาที่ส่วนแรกครับที่เป็นเรื่องของตัว Multi Cloud Networking Design นะครับในส่วนนี้ฮะแรกเริ่มเนี่ยเราก็ต้องเริ่มในการสร้างเรื่องของ Cloud Environment ของเราขึ้นมาก่อนนะฮะซึ่งมันจำเป็นเลยฮะที่เราต้องมีเรื่องของตัว Software Defined Environment ขึ้นมาครับ ซึ่งมันก็จะประกอบด้วยในส่วนของ Virtualization Compute Storage Network นะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะ integrate กับพวก Automation ต่างๆ กลายเป็น Operation Tool Management Tool นะฮะเพื่อให้เราใช้งาน เมื่อเราได้ในส่วนของที่เป็น Cloud Environment แล้วฮะสิ่งถัดมาเลยก็คือการเชื่อมต่อระหว่าง Environment นะระหว่าง Cloud Data Center นะครับมาที่ Private Cloud หรือว่า On-Prem นะครับ ตรงนี้หลักๆเลยก็คือเรื่องของอะไรครับ Network Connection ครับที่เชื่อมต่อกันระหว่าง Public Cloud ที่เชื่อมต่อกันระหว่าง Hybrid Cloud นะส่วนที่ สอง ก็คือเรื่องของ Security นะครับต้องมีการทำ Security อะไรบ้างนะครับ เมื่อมี Traffic วิ่งระหว่าง Data Center นะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือการทำเรื่องของ Disaster Recovery ก็คืออเมื่อเราก็ต้องทำมี ดี ซี มี ดี อาร์ นะครับ มีการ replicate data backup เอาไว้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ ไอ ที governance กับ compliance นะของแต่ละองค์กรนะครับ มาที่ในส่วนของตัว networking and security ครับ สิ่งที่เรา ต้องโฟกัสอยู่ สาม อย่างนะฮะ อย่างแรกเลยเรื่องของ connectivity นะฮะ ตรงนี้ก็คือการ connect ระหว่าง Data Center เข้าด้วยกันนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือ security ของพวก Multi Cloud Workload นะครับ แล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยอาจจะมองว่าเป็น Advanced Security ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เอส ไอ พี เอส แอล เซเว่น Firewall หรือแม้กระทั่งตัว Load Balance เองนะฮะ ซึ่งทั้งสาม Solution นี้ครับ ทาง VMware ของเรานะฮะ ก็จะตอบโจทย์ด้วย Product ของ VMware ทุก Solution เลยนะครับ เราตอบโจทย์ด้วยอะไรบ้างฮะ ก็จะมาดูตัวอย่างนะครับในการทำ Multi Cloud Solution ในรูปตัวอย่างนะครับ เราก็จะมีทั้งหมด สาม โดเมนครับ โดเมนแรกเนี่ยเป็น external domain หนึ่งนะฮะ ก็คือเป็น on-prem นะฮะ ใน on-prem ที่นี้ฮะอาจจะเป็นอ่า legacy data center ที่ท่านจะใช้เรื่องของตัว networking product router switching อะไรก็ได้ หรือว่าใช้เป็นอ่า Software Defined Data Center ของ VMware เองนะก็คืออ่า VMware Cloud Foundation นะครับ ส่วนที่ สอง ก็เป็น VMware Cloud on เอ ดับเบิลยู เอส นะฮะหรือบน Hyperscaler แล้วก็โดเมนสุดท้ายครับ เป็น external domain ของที่เป็นตัว native cloud provider นะครับ การเชื่อมต่ออย่างแรกเลยครับ ที่มันต้องเชื่อมกันก็คือเรื่องของ network connectivity ครับ ที่เชื่อมกันระหว่าง data center นะครับ ก็คือ seamless network connectivity โดยทั่วไปแล้วการเชื่อมต่อพวกนี้ฮะ แต่เดิมเนี่ยถ้าเราอาศัย underlay เป็นหลัก อาศัยของ router ทั่วๆไปเป็นหลักเนี่ยฮะก็จะเป็นเรื่องของการทำ วี พี เอ็น tunnel นะฮะเชื่อมต่อระหว่างกันนะครับอ่าหรือว่าถ้าเกิดว่าแบบ Advanced หน่อยนะฮะก็จะมีอ่า solution ที่เป็น VMware Transit Control นะครับอ่าการใช้ Overlay Network เข้ามาช่วยเพื่อเพิ่ม performance ในการอ่าข้ามระหว่าง WAN Data Center ก็คืออ่าตัวของ VMware เอส ดี WAN นะครับหรือว่าอีกส่วนหนึ่งเลยครับ ก็คือเรื่องของตัว Secure Access Service Edge นะฮะซึ่งส่วนนี้ก็คือเป็น Internet and Security on Cloud นะครับเพื่อมาเสริมในการทำ Seamless Network Connectivity จากนั้นครับก็ migration เป็น Fabric เดียวกันบริหารจัดการโดย เอช ซี เอ็กซ์ ครับ ส่วนที่สองนะฮะก็คือเรื่องของ Security นะฮะใน Security ตรงนี้ฮะก็จะเป็นเรื่องของตัวอ่าสิ่งที่ทางลูกค้า concern นะว่าอาจต้องมี security แบบไหนบ้างนะฮะ Next Gen Firewall Threat Protection นะฮะของเราเนี่ยก็จะมีตัว เอ็น เอส เอ็กซ์ ที่เป็น Service Defined Firewall นะฮะที่จะลบล้างนะฮะการทำงานของ Firewall แบบเดิมๆนะฮะที่จะวางแบ่งตามโซนต่างๆนะฮะตัว เอ็น เอส เอ็กซ์ Service Defined Firewall นะฮะก็จะกระจายกันนะฮะไปอยู่ตาม Workload นะครับง่ายในบริหารการบริหารจัดการนะครับการ Control Policy Traffic Policy นะฮะแล้วก็เรายังมีตัว VMware Carbon Black นะครับซึ่งตัวนี้ฮะทำหน้าที่ในส่วนของตัวอ่า Policy Endpoint นะฮะแล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยครับคือ เอ วี นะฮะตัวนี้ฮะก็คือตัว Load Balance นะฮะซึ่งทาง VMware เองเราก็ทำตัว Load Balance เหมือนกันนะครับสามารถอ่าทำได้ทั้ง On-Prem แล้วก็ On Cloud นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเมื่อเราได้ Network and Security แล้วก็คือเรื่องของอะไรครับ Multi Cloud Operation นะฮะซึ่งส่วนนี้นะฮะก็จะมองเป็นแบบ end to end visibility นะครับในการ troubleshoot นะครับโซลูชันของเราก็มีทั้ง เอ็น เอส เอส Cloud นะครับที่บริหารจัดการเรื่องของ Cloud Provider นะครับตัว Edge Network Intelligence นะฮะ ซึ่งเป็นตัว Monitoring ที่เป็นตัว Client Centric นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีอธิบายถัดไปนะครับ มี วี ไอ เอ็น ไอ นะฮะที่เป็นตัว Application Centric นะครับ บริหารจัดการ Monitor ระหว่าง Data Center กับตัว Application แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใช้ Data Center ที่เป็น VMware เอ็น เอส เอ็กซ์ นะฮะก็ยังมี เอ็น เอส เอ็กซ์ Intelligence เสริมเข้ามาครับ เรื่องแรกนะครับก็เมื่อกี้ที่คุยกันว่าเราแบ่งออกเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกเลยนะฮะเรื่องของ connectivity หรือว่าใน Data Center เนี่ยฮะเราก็ของเราเนี่ยก็จะมี เอ็น เอส เอ็กซ์ นะฮะซึ่งเป็น Single Network Data Center ทำการเชื่อมต่อระหว่างตัว private cloud นะครับ on-prem แล้วก็ตัว public cloud นะครับทั้งเชื่อมต่อทำในส่วนของ security นะครับ visibility แล้วก็การ operation ครับมันทำยังไงบ้างครับ รูปแบบเดิมๆใน Data Center นะฮะใน Data Center ของท่านจะมีอะไรฮะก็ต้องมี Server ถูกไหมฮะแล้วก็มี Network Device Network Device เนี่ยอาจจะมีพวก Router Switch ในส่วนของ Security มีอะไรครับ ก็จะมี Firewall นะฮะมี ไอ ดี เอส ไอ พี เอส อ่ามี เอฟ ไฟ นะฮะอันนี้อาจจะเป็น Data Center ที่เป็น On-prem นะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนโลกเป็นที่ Cloud Data Center ทำไมฮะพวกนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบอ่ามีอยู่เป็นเป็นแบบ on shelf แบบนี้นะครับ สิ่งที่มันจะทำเนี่ยมันคือต้องกระจายตามตัว workload นะครับ เป็นเรื่องของ Software Defined Data Center นะฮะ เอ็น เอส เอ็กซ์ ของเราเนี่ยก็จะกระจายฮะพวกฟีเจอร์ ไอ ดี เอส ไอ พี เอส Firewall นะครับไปอยู่ตาม workload ต่างๆ เพื่อให้ง่ายในการ scale out ง่ายในการกำหนดเรื่องของ policy ต่างๆนะครับ มันก็จะกระจายไปอยู่ตาม tier ต่างๆนะฮะที่เราดีไซน์ของ workload นะครับ Web App Database นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Security เองนะฮะ Port Security ของทาง VMware เองนะครับ ก็ได้ทั้งในส่วนของตัวที่เป็นอ่า Protect ตัว Workload ก็คือ VMware Carbon Black นะครับ เอ็น เอส เอ็กซ์ Service Defined Firewall นะครับอ่า เอ็น เอส เอ็กซ์ Load Balance นะฮะแล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือตัว VMware SASE นะครับที่ควบรวมเอาฟีเจอร์นะครับในเรื่องของ Seamless อ่า connectivity อย่าง เอส ดี แวน นะครับอ่าการทำเรื่องของ Zero Trust Access นะฮะด้วย Product ของ Workspace One นะฮะแล้วก็ตัวอ่า Cloud Firewall ของ เอ็น เอส เอ็กซ์ Firewall นะฮะมาเป็น Secure Access Service Edge นะฮะแต่ว่าในอนาคตนะครับมันจะไม่ใช่ SASE แล้วนะครับมันจะเป็น Secure Access Compute Service Edge นะฮะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะกลายเป็น Compute บน Workload นะฮะซึ่งทาง VMware เองก็จะเห็น เห็นสิ่งที่มันพัฒนาต่อมาในในส่วนของ Multi Cloud Solution ตรงนี้นะครับ หน้าถัดมาฮะก็จะเป็นอธิบายเมื่อกี้เป็นในส่วนของที่เป็น Software Defined Data Center ใน On-Prem แล้วที่ต้องเปลี่ยนนะฮะอันถัดมาเนี่ยก็เป็นการบริหารจัดการนะฮะบน Cloud Data Center ว่าต้องทำอย่างไรบ้าง มันก็จะตอบโจทย์ด้วย เอ็น เอส เอ็กซ์ สำหรับ Native Cloud Workload นะฮะ ในส่วนนี้ฮะเราก็จะทำอยู่ทั้งหมด ห้า ส่วน ส่วนแรกเลยครับ ก็จะเป็นตัว Gateway Firewall นะฮะ ส่วนที่สองเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็น Advanced Load Balance นะครับ สมมุติถ้าเกิดท่านเนี่ยมี Virtual Private Cloud เนี่ยหลายวงนะฮะ ก็จะต้องมีตัว Load Balance เนี่ยมาช่วยในการ Control ไปแต่ละ Subnet ในแต่ Subnet เนี่ยก็จะมีอะไรฮะ ก็จะมีเหมือนเป็นตัว Distribute Firewall เนี่ยเข้าไปอยู่ในตามแต่แต่ละส่วนนะครับ แล้วก็ทีนี้ในการเชื่อมต่อข้อ สี่ นะครับ ก็คือเรื่องของการทำ connectivity ซึ่งตรงนี้ฮะอาจจะทดแทนได้ด้วย SASE Platform นะฮะ เอ เอส ดี WAN Platform ตามด้วยส่วนสุดท้ายครับ ก็คือในส่วนของ monitoring นะฮะในการ monitoring ในการ control นะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วครับ ที่เป็นส่วนของ Data Center แล้ว ทั้งที่เป็น On-Prem ทั้งที่เป็น Data Center ที่อยู่บน Cloud สิ่งที่ตามมาครับ ก็คือเรื่องของอะไรครับ WAN Connection ระหว่าง Data Center นะ WAN Connection ระหว่าง Data Center แต่เดิมนะฮะมันก็จะยุ่งยากนะฮะ branch คุยกับ branch คุยกับ Data Center นะครับ มาคุยกับที่ที่เป็น Infra as Service นะที่ Google Cloud เอ ดับเบิลยู เอส Cloud นะฮะสิ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของ Internet Bandwidth อีกอันนึงคืออะไรครับ เมื่อเรามี Cloud Data Center เกิดขึ้น นั่นก็คือเรื่องของ latency ถูกไหมฮะ Traffic Application ที่วิ่งระหว่าง Data Center ไป Cloud Data Center สิ่งที่คำนึงเลยฮะ คือ bandwidth เพียงพอไหม latency เยอะมากเกินไปหรือเปล่า เราจะแก้ไขปัญหาเพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้ได้ยังไงนะครับ มันก็จะเป็น Key Challenge นะครับที่เป็น Solution Internet and Security on Cloud โดย SASE Platform ครับ เพื่อมาเชื่อม Connection ระหว่าง Public Cloud Data Center นะครับกับที่เป็น Data Center ทั่วไปรวมถึงตัว branch ด้วย หรือว่าที่เป็นแอปพลิเคชันที่เป็น SaaS Service อื่น ๆ นะครับ ในส่วนของการบริหารจัดการอย่าง Monitoring นะฮะเราก็มี end to end visibility นะครับที่เรามี Product ที่ชื่อว่า เอ็น เอส เอ็กซ์ Cloud นะฮะสามารถบริหารจัดการนะครับ workload ข้าม เอ ดับเบิลยู เอส กับ Azure ได้เป็น Single Pane of Glass นะครับ หรือกระทั่งในการ ดูเรื่องของ real time operation นะครับ เรื่องของ firewall rule ข้ามระหว่าง cloud provider นะก็สามารถบริหารจัดการดูได้ด้วยด้วยตัว เอ็น เอส เอ็กซ์ Cloud นะครับ ทีนี้มาถึง step ที่ สอง ครับ step ที่สองนะฮะก็คือเรื่องของ ไอ ที team นะฮะ ไอ ที team นะฮะ Management Team ทีนี้ ไอ ที team กับ Management Team เนี่ยทำยังไงครับ ทีมงานเนี่ยก็ต้องมีการเพิ่มพูนความรู้นะฮะทั้งในส่วนของการบริหารจัดการ การแก้ไขปัญหากับ environment ใหม่ๆ environment ใหม่ๆ คืออะไรครับ ก็คือ Cloud Data Center เนี่ยแหละครับอาอาจจะต้องรู้เรื่องของ Infra as Service คืออะไร Platform as a Service คืออะไรนะฮะแล้วก็ยังมี X as a Service X as a Service ในที่นี้อาจจะเป็นอะไรครับ Network as a Service Firewall as a Service นะฮะที่มันอยู่ในโลกของที่เป็น Cloud Service ที่ให้บริการกับทางผู้ใช้บริการนะในส่วนของ ไอ ที เองก็ต้องมีการเรียนรู้เรื่องของการใช้งาน เอ พี ไอ การทำ Service Catalog ต่างๆ มีการพัฒนา Process ในเรื่องของ Workflow นะฮะว่าถ้าเกิดว่ามีการ Request Application ใหม่ๆขึ้นมา เราจะบริหารจัดการยังไง ตอบสนองความต้องการของ End User ยังไงได้บ้าง รวมถึง Dashboard นะฮะที่ช่วยในการทำ Monitoring Event Management รวมถึงการทำ Config Management นะครับ ทีนี้ครับก็เข้าสู่เดินทางเข้าสู่step ที่ สาม นะฮะ step ที่ สาม ในที่นี้นะครับก็คือการ migrate application และ workload ครับ การ migrate application กับ workload เนี้ยก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันถูกไหมฮะอ่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องอ่าเก็บข้อมูลแล้วว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง มีกี่ tier tier ไหนที่ที่อ่า mandatory เนี่ยห้ามแตะต้องเลยห้าม downtime เด็ดขาดนะฮะ tier ไหนที่พอจะไปได้ก่อนนะฮะ workflow traffic flow วิ่งผ่าน network เป็นอย่างไรบ้างนะฮะจากนั้นก็มาทำเรื่องของการ planning ทำ analysis จากข้อมูลที่ได้มาครับ ว่าเราจะ migrate อ่า application migrate workload ตัวไหนไปก่อน จากนั้นก็เป็น step ในการทำ migration ขึ้นไปอยู่บน Cloud Data Center ครับ ทีนี้ฮะ VMware ของเราเนี่ยฮะก็มีโซลูชันที่ชื่อว่า เอช ซี เอ็กซ์ เอช ซี เอ็กซ์ เนี่ยครับเป็น Application Mobility Platform นะฮะจะช่วยในการ migrate application ทำอ่า workload rebalancing ระหว่าง Data Center Data Center ในที่นี้หมายถึงอ่า on-prem Data Center นะครับ Private Cloud Multi Cloud นะฮะซึ่ง เอช ซี เอ็กซ์ เนี่ยช่วยในเรื่องอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยครับอ่าก็คือเรื่องของตัวอ่าการทำอ่าต้องบอกว่า เอช ซี เอ็กซ์ เนี่ยฮะหลักๆแล้วเนี่ยมันจะทำอยู่อยู่ สอง ส่วนนะฮะที่ที่ว่าเป็นประโยชน์ในการทำ Multi Cloud นะฮะมันจะขนอ่า วี เอ็ม จำนวนมากๆครับข้าม WAN Network จาก Legacy Data Center นะครับไป Public Cloud Data Center โดยปกติแล้วนะฮะ เอช ซี เอ็กซ์ เนี่ยฮะมันจะมี mechanism พวก WAN Optimize ในตัวอยู่แล้วนะฮะพอมี WAN Optimize ในตัวอยู่แล้วนะครับ มันก็จะช่วยย้ายข้าม Data Center เนี่ยได้ไวยิ่งขึ้น ทีนี้ถ้าเพิ่มประสิทธิภาพด้วย เอส ดี WAN นะฮะเพื่อทำ WAN Link Aggregation นะฮะมันก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ที่เพิ่มขึ้น ส่วนที่ สอง ครับ ก็คือการขน วี เอ็ม ข้าม cloud เนี่ยจะได้ feeling แบบ vMotion เลยนะครับ โดยการทำเรื่องของตัว แอล ทู Extension ครับ การทำ แอล ทู Extension ระหว่าง Data Center ไม่ว่าจะเป็น Private Cloud Public Cloud เนี่ยก็จะย้ายพวก workload ตัวนั้นครับ ไปแบบไม่ต้องมีอ่าไม่ต้องมีเรื่องของตัว downtime เลยนะครับ แล้วก็ ไอ พี เนี่ยก็ต้องไม่ไม่มีการเรื่องของการ re-architecture เรื่อง ไอ พี ไอ พี address เลยนะฮะ เริ่มแรกเลยนะครับที่เป็นเรื่องของตัว Hybrid Interconnect ตรงนี้ฮะก็จะมีการสร้าง Hybrid Interconnect แบบอัตโนมัติขึ้นมา เพื่อในง่ายเพื่อให้ง่ายในการย้าย vSphere หรือว่าที่เป็น non vSphere วี เอ็ม นะครับข้าม Data Center และ Cloud โดยไม่จำเป็นต้องมีการ reboot ครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือเรื่องของการทำ Network Extension นะฮะใน Network Extension ตรงนี้ฮะก็จะมาช่วยในการเรื่องของการ Migrate นะฮะโดยไม่มี downtime ไม่มีการ re-architecture ไอ พี address นะครับ เพราะว่ามันสามารถยืดไปเลยฮะ แอล ทู Network ระหว่าง Data Center ได้ ถ้าเกิดว่าพวกท่านเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของ Network Engineer อยู่แล้ว เราอาจจะเคยได้ยินศัพท์แบบที่ชื่อว่า วี เอ็กซ์ WAN นะฮะก็จะคล้ายๆกันแบบนั้นนะครับในการทำ แอล ทู Extension นะฮะการทำในส่วนของตัว WAN Optimize นะครับก็คือจะทำ Optimize ในระดับ Transport Layer นะครับทำ Compress Deduplicate Packet นะครับระหว่าง Data Center นะฮะข้าม Multi Cloud Domain ครับ ส่วนถัดมาก็คือการทำอะไรฮะ ดี ซี ดี อาร์ Replicate Data นะครับอ่า Protect Workload ในการทำ Replicate Data ระหว่าง วี เอ็ม Infra สองที่นะครับ อันถัดมาก็คือการทำ vMotion ครับ การขนย้าย วี เอ็ม ข้าม Cloud นะฮะ โดยไม่มี downtime ไม่มีการ re-architecture เรื่องของ ไอ พี address นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการทำ cloud to cloud migration ครับ cloud to cloud migration เนี่ยก็คืออการทำ migration ระหว่างตัว VMware Cloud Software Defined Data Center นะก็คืออพวกตัว วี ซี เอฟ Platform นะฮะ การย้าย workload ระหว่าง region นะครับ หรือว่าการย้าย workload ระหว่าง Cloud Provider หรือว่าการย้าย workload ระหว่าง on-prem นะฮะไปที่ Cloud นะฮะมันเป็นยังไง ภาพตัวอย่างครับ มันก็จะง่ายๆแบบนี้ฮะแต่เดิมเนี่ยที่เป็น Legacy Data Center นะฮะก็อาจจะเปลี่ยนเป็นที่เป็น Software Defined Data Center นะของ VMware ที่เป็น วี ซี เอฟ นะโดยใช้แพลตฟอร์มที่เป็นข้างในก็คือมี vSphere vSAN มี เอ็น เอส เอ็กซ์ นะที่เป็น base อยู่แล้วนะฮะทีนี้ก็ทำการเชื่อมต่อนะครับเป็น migrate เป็น เอช ดี ดี ซี นะครับแล้วก็เชื่อมเรื่องของตัว Hybrid Interconnect นะฮะระหว่าง Software Defined Data Center ไปที่ private cloud public cloud ต่างๆนะครับภาพสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบนี้ครับ ไม่ว่าท่านจะมี private cloud data center กี่ที่ มี public cloud provider ที่ท่านใช้บริการกี่ที่นะครับ ก็จะตอบโจทย์โดยการทำโดย เอช ซี เอ็กซ์ นะฮะที่ทำเรื่องของตัว Hybrid Interconnect ให้นะครับ ถัดมาครับในส่วนสุดท้ายตรงนี้นะครับ ในส่วนสุดท้ายตรงนี้นะฮะ step สุดท้ายเลยนะฮะก็คือเรื่องของตัว end to end operation นะฮะ end to end operation เนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกนะครับ ก็จะมีตัวของ เอ็น เอส เอ็กซ์ Cloud นะฮะที่มา monitor end to end visibility นะฮะ manage monitor workload ข้าม Public Cloud นะครับ Public Cloud Provider นะครับ หรือว่า Operation Control กับ เอ็น เอส เอ็กซ์ Cloud ที่เป็น Real Time Operation Visibility นะครับ ดูพวก Firewall Rule ต่างๆ ที่สำคัญครับ เรายังมองได้ออกเป็นอีกหลายรูปแบบนะฮะ เราอาจจะไม่ได้มองว่า Multi Cloud เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อแค่อะไรครับ แค่ระหว่าง Data Center เพราะว่าจริงๆแล้วนั้นนะฮะ มันเป็นเรื่องของ Modern Network ครับ Modern Network ในที่นี้คือมันทำงานตั้งแต่ User ครับ ไม่ว่า User จะเกาะที่ตัว Wireless ตัว Switch หรือแม้กระทั่ง ไอ โอ ที เอง เราต้องรู้แบบ end to end ครับ ว่ามันไปใช้งานแอปพลิเคชันอะไร ซึ่ง VMware ของเรานะฮะก็จะมองในรูปแบบที่เป็นอ่า ตั้งแต่ Multi Cloud ลงมานะฮะก็จะมีเรื่องของตัว วี เอ็น ไอ ที่มามอนิเตอร์ใน Data Center นะครับก็จะมีตัว เอ็น เอส เอ็กซ์ นะฮะในตัวฝั่งของ WAN เองนะฮะถ้าจะมอนิเตอร์เนี่ยตัว เอส ดี WAN เราก็สามารถมองได้รวมถึงนะในตัวที่ระดับ Client นะฮะในระดับ Access Layer นะฮะเราก็จะมี Product ที่ชื่อว่าตัว อี เอ็น ไอ นะครับ Edge Network Intelligence ซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถ integrate กับ third party นะครับที่เป็น Networking Vendor ได้นะครับก็คือพวกที่เป็น Wire and Wireless ที่เป็น Leader บน Gartner นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่า Ruckus อ่า Extreme นะครับ Aruba ทั้ง Aruba อ่า เอ พี Aruba Switch นะครับ Cisco รวมถึงตัว Juniper เองนะฮะเราก็จะสามารถเห็นระดับ Client ได้เลยนะครับก็บริหารจัดการเรามองว่าตัว อี เอ็น ไอ นะครับจะมองเป็นอ่า Client Centric นะครับในขณะเดียวกันนะฮะตัวที่เป็นตัว วี อาร์ เอ็น ไอ นะครับก็จะทำงานเป็นแบบอ่า Application Centric ครับ ก็ของผมนะฮะก็จะจบนะฮะการ present ในส่วนของ Multi Cloud Networking ตรงนี้นะครับที่เป็น สี่ step นะฮะในในการเปลี่ยนถ่ายจากที่เป็น Legacy Network แบบเดิมๆนะครับเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของตัว Multi Cloud Networking ถ้าท่านใดมีคำถามสงสัยนะฮะทาง VMware ยินดีมากเลยนะที่จะติดต่อสอบถามมาทาง VMware ได้ทั้งทางของ เอส อี เอง Account Team เอง หรือติดต่อทาง VMware Networking Partner ของเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ